เมื่อมีคนถามมาว่า พี่ครับมีอะไรคืบหน้าบ้างใน Blox Fruits อัปเดต 15 โอเค มาเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างอัปเดต 15 เองนะผู้ชม โอเคไปเลยอ่ะคนดูครับตอนนี้ผมมาที่โลกใหม่แล้วครับคนดูครับก็เป็นโลกที่2นี่เองนะครับ ก็เมื่อมีคนถามว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกมาดูนี้ก่อนเลยครับผู้ชม มาดูที่ Discord กันนะครับ Discord ของ Snake Geek ก็ยังไม่มีอะไรมานะครับท่านผู้ชมก็มีหลายคนถามมานะครับ ว่ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับอัปเดต15 บ้างนั่นเองนะครับ ก็จะมีมานี้นะครับ อย่างแรกก็คือใน Snake Peach ยังไม่มีอะไรปล่อยออกมาได้นะครับ แต่ก็น่าจะมีสิ่งหนึ่งที่น่าจะดีใจพอสมควรก็คือ อันนี้นั่นเองท่านผู้ชม ก็ตามนะครับท่านผู้ชมก็คือตอนนี้นะครับ subscribe ของช่อง Gamer Robot นะครับอยู่ที่ 226,000 แล้วนั่นเองท่านผู้ชมเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันผ่านไอ้ที่เขากำหนดไว้คือ 210,000 sub แล้วท่านผู้ชมก็คือว่าถ้ามันถึงเนี่ยจะปล่อยพิษอันที่ 5 มาเองท่านผู้ชมเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือนานนะครับ <laughs> นานมากเพราะว่าตอนนี้ก็ปล่อยมา 2 สัปดาห์แล้วยังไม่ปล่อยที่ 3 ออกเอ้ยปล่อยที่ 5 มาเลยท่านผู้ชมก็โอ้โหเรียกได้ว่าแบบโคตรนานนะจริง และที่แย่กว่านั้นเองท่านผู้ชมนะฮะคือตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรแบบพูดออกมาเลยนะฮะแม้แต่แอดมินหรือว่าอะไรก็ยังไม่บ่อยที่ยังไม่บอกอะไรออกมาเลยนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าคือแบบผมก็ ก็เริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาไม่พี่เกมไม่ spoil อะไรออกมาเลยกูว่าท้อ นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ที่ควรจะดีใจก็คือว่าตอนนี้เขาก็กำลังทำการแบบว่าพัฒนาเกมอยู่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไอ้พวกแบบโลก3เกาะ3อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับก็การพัฒนาอยู่เองนะครับ แล้วก็พวกผลไม้ปีศาจก็เรียกได้ว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ คนดูว่าถ้าอันที่ 5 ปล่อยมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะปล่อยมาทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้คือมันแบบว่าพูดไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ แต่ก็เมื่อมีน้องๆถามมาก็พยายามที่จะหาข้อมูลได้นะครับ แต่ก็ผมได้มาเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรปล่อยออกมาเยอะขนาดนั้นเองครับผู้ชมนะฮะแต่ก็ได้ยินมานะครับว่าถ้าปล่อยอัปเดต10ถ้าปล่อยอัปเดต15 มาก็คนเล่นเนี่ยอาจจะถึง 200,000 นะอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าคนเล่นปล่อยมาแล้วมันถึง 200,000 นี่คือแบบว่ามันจะเป็นเกม Roblox ที่แบบโคตรดังมหาดังแล้วก็อภินิหารดังนะท่านผู้ชม แต่ว่าในตอนนี้ครับก็เรียกได้ว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าออกมาเลยนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับผมนะก็จะมานี้ครับส่วนเรื่องอัปเดต 15 จริงๆเนี่ยนะครับวันยังบอกไม่ได้นะคนดู แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้นะครับไปติดตามช่องGamer Robot ไว้นะครับเพราะว่าช่องนั้นเนี่ยเขาจะบอกเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลอัปเดตก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่องของ <laughs> ล็อบสันเองนะท่านผู้ชมก็ช่องล็อบสันนั่นแหละช่วงนี้พี่เกหิวตังค์ไม่มีทำ YouTube เฉยเลย นะครับก็จะมานี้ครับส่วนคนที่บอกว่า อัปเดตจะมาพร้อมกับไอ้นี่เลยไหมมาพร้อมกับ Sneak Peek เลยไหมอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่ามันคิดได้2อย่างแล้วนะคุณผู้ชมก็คือว่า Sneak Peek ที่5ปล่อยมาแล้วอาจจะมีเข้าดาวมาเลยก็เป็นได้นะครับหรือว่า Sneak Peek ที่5ปล่อยมาแล้วอาจจะต้องรอเข้าดาวต่อไปก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะแบบว่า แบบทำให้เราแบบตื่นเต้นได้ขนาดไหนนะครับในการรออัปเดตนะแต่ถ้าพี่แกแบบปล่อยแบบ Sneak Peek ที่5พร้อมกับลิงก์เข้าดาวมาเลยอันนี้ก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากนะครับในตอนนี้ถือว่ายังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะก็จะมานี้ครับส่วนเรื่องของยูทูบเบอร์แชทก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับก็แม่งก็บ่นกันไปบ่นกันมาก็ปวดหัวอะไรไก่ก็จะมานี้ครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้แอดมินก็กำลังทำงานอย่างหนักเลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ถามว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วหรือว่ามีอะไรคืบหน้ามาบ้างก็จะมาดีครับเพราะว่าในตอนนี้ไม่มีอะไรขึ้นหน้ามาเลยท่านผู้ชมนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยกันนะครับแล้วผมเจอกันนะคนดู bye